ครับ สวัสดีครับ วันชัยติวเตอร์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำโปรแกรม Tekla Structure กันนะครับ มีหลายท่านสอบถามมานะครับว่า โปรแกรม Tekla Structure คืออะไร แล้วก็มีความสามารถอะไรบ้าง ข้อเด่นข้อด้อยของเขา เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสรุปนี้กันนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ ได้ใจความครับ จากประสบการณ์ที่เคยใช้มาแล้วก็จะเทียบกับโปรแกรมอื่นๆให้ด้วยนะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ระหว่างอย่างเช่น แคด กับ SolidWorks Tekla กับ แคด Tekla กับ SolidWorks Tekla กับ SketchUp มาดูคลิปนี้กันนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าเราอยากจะทราบรายละเอียดนะครับ ง่ายๆครับ ก็พิมพ์ใน Google นะครับ Tekla Structure นะครับก็จะเข้าหน้ามานะครับ tekla dot com ในมาอยู่ในส่วนของเว็บไซต์ของเขานะครับ Tekla Tekla Structure นะครับ มันจะเก่งงานนะครับ ทั้งงานโครงสร้างเหล็กนะประมาณนี้ครับ โครงสร้างเหล็ก โครงสร้างเหล็ก งานคอนกรีตนี่ฮะ งานคอนกรีต งาน Precast นะครับ งานนำได้ทั้งสองแบบนะครับ งานโครงสร้างเหล็กแล้วก็งาน Precast งานคอนกรีตนะครับ โอเค โครงสร้างก็ประมาณนี้ฮะตอนนี้เมื่อสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นเรียกว่า Tekla Steel เขาจะมีเฉพาะงานเหล็กนะครับ แต่แต่นานมากแล้วนะอันนี้ก็พัฒนาก็คือมาเป็นงานคอนกรีตด้วยนะครับ มีทั้งงานนะครับ โครงสร้างอาคารแล้วก็งานคอนกรีต ข้อเด่นของมันนะครับ คืออะไรครับเราเปิดโปรแกรมของจริงให้เลยครับ ข้อเด่นของมัน ผมเปิดให้ดูในส่วนของเวอร์ชัน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ นี่ครับ ข้อเด่นของมันก็คือมันสามารถดีไซน์จอยให้ได้อัตโนมัตินะครับ เป็นโปรแกรมสามมิตินะครับ ขึ้นรูปสามมิติ จอยของมันก็คือนี่ครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันจะมีให้เลือกโหมดแต่ละแต่ละโหมดนะครับ ว่าอย่างเช่นจะสร้าง base plate จะสร้างงาน <coughs> splice plate จอยต่อต่างๆ การใช้งานก็แค่ง่ายๆนะครับ คลิกชิ้นงานสองชิ้นแล้วก็คลิกมาเขาเรียกว่า macro join นะครับตรงนี้ไม่ต้องมานั่งวาดเองนะครับ ได้อัตโนมัตินะครับ จอยพวกนี้คือการใช้ Tekla Structure วาดนะครับ โดยสร้างจาก macro อัตโนมัติ โปรแกรมจะดีไซน์ให้อัตโนมัตินะครับว่าอย่างเช่น C ตัวนี้ C สองร้อย จะใช้เพจนะเท่าไหร่ bolt กี่กี่ตัวกี่รูอย่างนี้ครับ ดีไซน์ end plate โครงสร้างเสาโครงสร้างคานก็ดีไซน์ให้เพียงเพียงแค่คลิกคลิกในส่วนของเสาแล้วก็คานนะครับอย่าง base plate ก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ นี่ครับนะ เราอยากจะใช้อะไรเราก็เลือก ให้คลิกต้นเสาแล้วก็เลือก จอยที่ต้องการนะครับ หรือ macro joint ที่ต้องการ พวกนี้ไม่ได้วาดเองนะครับ ใช้โปรแกรมออกแบบนะครับ อ่านี่คือข้อเด่นของเขานะครับ ก็คือขึ้นเป็นโมเดลสามมิติ แล้วก็มีจอยให้เลือก คำสั่งตัดนี่สุดยอดมากนะครับคำสั่งการตัดชิ้นงานการตัด ในส่วนของ part ที่เกินเนี่ยครับ connection pipe ต่างๆสามารถเอาไปทำ shop drawing detail ได้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือนี่ครับ drawing นะครับ หลังจากขึ้นโมเดลสามมิติแล้ว ก็จะมี drawing ให้อัตโนมัตินะครับ อย่างเช่นผมจะเปิดให้ดูสักอันนึงครับ ก็คือที่ผมสร้างไว้แล้วนะจริงการสร้างก็ง่ายๆครับแทบไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ แค่เรา เลือก เลือกชิ้นงานที่ต้องการจะสร้าง drawing แล้วก็คลิกออกมาก็จะได้ drawing อัตโนมัติ นะครับเนี่ยครับแค่แค่เพียงคลิกได้ทีเดียวนี่ฮะ ก็จะได้ จี เอ อัตโนมัติเห็นไหมฮะ ด้าน grid line A นี่ dimension ก็ไม่ต้องวาด พวกนี้ระดับ อี แอล มาให้หมดนะครับ หรือจะเป็น assembly drawing เราเคยเจอปัญหาใช่ไหมครับ ตอนสมัยที่เราใช้ แคด ก็คือ มันจะต้องมานั่งพิมพ์ นั่งพิมพ์ไอตัว BOM เอง พิมพ์ drawing เอง พิมพ์นี่ฮะเนี่ยตรงนี้ครับ เอ็ม ที โอ อ่ะบางที่ก็เรียก เอ็ม ที โอ บางที่ก็เรียก บี โอ คิว อันนี้อย่างเช่นนี้ครับ มันจะ list ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เอ็ม ที โอ เนี่ยครับ Material Take Off เนี่ยครับ ได้ลิงก์เนี่ยน้ำหนักอัตโนมัติ ระยะต่างๆนี้ มันก็จัดให้อัตโนมัติเลยนะครับ เจาะรูให้อัตโนมัติทุกอย่าง ไม่ต้องกลัวผิดพลาดเลยครับ ถ้าขึ้นด้วย Tekla นะครับ เป็น สาม ดี Drawing สาม ดี โมเดล แล้วก็มีเจาะรู ขึ้นโมเดลเสร็จทั้งอาคารก็จะได้ Drawing อัตโนมัติทันทีครับ อีกอันนึงข้อเด่นของมันก็คือ การทำ บี โอ คิว เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง อย่างเช่นผมอยากจะรู้ว่าอาคารหลังนี้ มี material อะไรบ้าง ซื้อมาเนี่ยไปสมมติเราจะไปซื้อเหล็กมาทำงานอาคารเนี่ย Tekla นี่สามารถคลิกง่ายๆเลยนะครับนี่ครับแค่เลือก Material List นะ Create from all ตอบ yes แค่นี้ครับ อ๋อโทษทีต้องตั้งค่าตรงนี้นิดนึง ในชุดสอนวิดีโอผมมีบอกหมดนะครับว่าการตั้งค่าอะไรยังไง นี่อาจจะไปเร็วๆนะครับ เพราะว่าอาจจะต้อง เป็นวิดีโอสำหรับตอบคำถามนะครับว่า Tekla Structure มีข้อดีข้อเด่นอะไรบ้าง อันนี้ครับเห็นไหมครับ หลังจาก ขึ้นโมเดลเสร็จก็จะได้ BOM อัตโนมัติ Excel ได้เนี่ย plate I-beam งานท่อ ได้น้ำหนัก ได้ weight นะฮะ พื้นที่สมมติจะเอาไป เป็น estimator ก็ปริมาณละปริมาณประมาณราคาก็ได้ทำน้ำหนักได้ทำพื้นที่ทำสีความยาวเป็นหน่วยมิลนะครับ เอาไปประเมินต่อยอดได้เลยครับ อันนี้ครับข้อเด่นของมันก็คือนี่ครับหลักๆก็คือ สร้างจอยอัตโนมัติ ก็ทำ drawing อัตโนมัติ shop drawing เลยนะครับ detail drawing ถึงหรือบางทีก็เรียกว่า shop drawing นะครับแล้วก็ single part ก็คือ อะไรเอาไปตัดใส่เครื่อง ซี เอ็น ซี แล้วก็ บี โอ คิว ที่เป็น Excel ครับเห็นไหมครับ นี่คือข้อเด่นของมันครับ ถ้าเทียบกับโปรแกรม AutoCAD หรือ SketchUp ไม่มีนะครับตรงนี้ SketchUp อาจจะมีแต่ก็เป็นโปรแกรมเล็กๆที่ต้องลง plugin เพิ่มนะครับ Tekla นี่เป็นสำหรับในส่วนของโปรแกรม กลุ่มประเภท บิม นะครับ กลุ่มประเภท บิม ในเว็บไซต์นี้ก็จะ พูดถึงอยู่แล้วนะครับ Tekla Structure มีคนถามว่า Tekla Design ได้ไหม ดีไซน์ได้นะครับแต่จริงๆมันต้องเป็นอีกตัวหนึ่งครับ นี่ครับต้องเป็น Tekla Structure Design ตัวนี้ก็จะอันนี้เป็นโปรแกรมที่เหมือนจะเพิ่งพัฒนามาใหม่นะครับ สำหรับ ใช้ calculation ทำ ในการคำนวณทำ ทำวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ มันจะไม่เหมือน Tekla Structure นะฮะก็คือ ออกแบบและการคำนวณ วิเคราะห์ว่าโครงสร้างนี้จะพังหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ค่อยไปต่อยอดในโปรแกรม Tekla Structure แต่ทั่วไปแล้วผมก็จะใช้ในส่วนของตัวนี้แทน เป็น STAAD Pro แทนนะครับ เพราะว่าอันนี้ยังก็ยังใช้ไม่ไม่ค่อยเคยใช้เหมือนกันครับ ยังไม่เคยใช้นะครับ ถ้าเป็นในงานคอนกรีต ก็ได้นะครับตัวแกรมตัวนี้ แต่แต่ที่ผมใช้หลักๆก็คือ STAAD Pro อ่าก็ step ก็คือ คำนวณออกแบบ ด้วย STAAD Pro แล้วก็ ทำขึ้น สาม ดี โมเดลด้วย Tekla Steel อ่าแล้วก็ จบจริงๆ ถ้าเป็นงานประเภทไม่ใหญ่มากหรือว่า งานทั่วไปก็จบใน Tekla ได้เลยนะครับ อาจจะมีบ้างครับที่ต้องไปต่อยอดใน AutoCAD Tekla Structure ก็สามารถ เอาไปต่อยอดใน AutoCAD ได้อยู่แล้วครับ ไม่ใช่ประเด็นครับ ทุกโปรแกรมที่ทำออกมาขาย จะต้องรองรับ แคด อยู่แล้วครับ ไม่งั้นน่าจะขายไม่ได้นะครับ Tekla Structure ตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวนี้เป็น Tekla Structure หรือ Tekla Steel สมัยก่อนนี้ เดี๋ยวผมลอง search Tekla ถ้าใครอยากจะ search นะครับ เข้าไปที่ Google นะครับ พิมพ์ Tekla Structure นะครับ เข้าไปเนี่ยครับเว็บไซต์เขานะครับ Tekla จริงๆเขาจะมีอยู่ เข้ามาที่ตัว ผลิตภัณฑ์เนี่ยเห็นไหมฮะ ก็จะมี Tekla Structure Tekla Modeling Sharing แต่ที่ผมรู้จักก็แค่มีตัว Tekla Structure กับ Tekla ตัว Structure Design นะครับเห็นไหมผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะมีอยู่ประมาณนี้ฮะ ความเก่งของมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับน่าจะเคลียร์นะครับในส่วนของ Tekla Structure อ่า ก็คือเก่งสำหรับงานโครงสร้างได้ทั้งงานคอนกรีตและก็งาน โครงเหล็กอ่าก็นี่ครับ งานโรงจอดรถนี่ครับงานคอนกรีตง่ายๆ ขึ้นได้อ่ามีแล้วก็มีคำถามว่าใช้ SketchUp กับ ตัว Tekla ต่างกันไหมนะครับอย่างลงรถลงรถเนี่ยถามผมนะ ถ้าผมก็ใช้ SketchUp วาดก็ได้นะครับ แต่มันไม่ได้ Drawing มันไม่ได้ บี โอ คิว อัตโนมัติเพราะฉะนั้น อยู่ที่เราเลือกครับว่าจะใช้งานโปรแกรมตัวไหน ถ้าผมขึ้นรูปด้วย Tekla Structure เนี่ยทุกอย่างจบหมดครับ ได้ทั้ง Drawing ได้ทั้งรายการ Material ที่จะไปสั่งซื้อ แล้วก็มีความแม่นยำด้วยนะครับ เพราะว่าโปรแกรมมันคำนวณให้ครับคอมพิวเตอร์คำนวณครับไม่มี ทางพลาดแน่นอนครับได้ปริมาณเหล็กอาจจะสั่งปูนคอนกรีตมาเทต่อหม้อนี่ก็ โปรแกรมก็สรุปให้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็น SketchUp หรือจะเป็น แคด วาดขึ้นมาก็ได้แค่รูปร่างหน้าตานะครับ ก็ต้องไปนั่งคำนวณมือคำนวณมือต่อนะครับ ส่วน Tekla ก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ บี โอ คิว Drawing อัตโนมัตินะครับ ความแตกต่างของโปรแกรมเขาก็คือนี่ครับ แต่ถามว่ามันก็จะมีข้อด้อยของมันอยู่ ข้อด้อยในส่วนของงาน Structure ก็ขึ้นชื่อแล้วนะครับงาน Structure อย่างเช่นอย่าง ผมอยากจะวาดตัว part ชิ้นงานเครื่องกล ที่มันค่อนข้างซับซ้อน ก็ต้องอาจจะต้องใช้ SolidWorks หรือว่า พวกงานที่มัน โปรแกรมที่มัน แคด สาม ดี SolidWorks อะไรเงี้ยมันอาจจะ part เครื่องกลใช่ไหมเดี๋ยวผมพิมพ์ใน Google อย่างเงี้ยก็คือ พวกเนี้ย มันก็จะอาจจะไม่เหมาะในส่วนของ Tekla Structure นะ หรือว่าจะเป็นงาน Piping งานท่อต่างๆพวกนี้ก็ ก็ต้องใช้ แคด สาม ดี หรือ Inverter หรือจะเป็น SolidWorks มันจะไม่เหมือน ไม่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอย่าง Tekla Structure มันก็ขึ้นชื่อแล้วว่า Structure นะโครงสร้าง จะเอา Structure โครงสร้างมาขึ้นรูปงานพวกนี้มันก็ไม่ไม่ไม่ถูกต้องเนาะ ก็ต้องเลือกใช้ดูนะครับ อย่างเฟรมพวกนี้ถ้าอย่างจะขึ้นเนี่ยอันนี้น่าจะได้ครับ ไม่มีปัญหา แพลตฟอร์มงานพวกนี้ ใช้ Tekla Structure ได้สบายอย่างนี้ Tekla Structure เนี่ยเก่งเลยครับเนี้ยถูกต้องเลยครับ ใช้ Tekla Structure อย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ส่วนท่านใดถ้าจะมีคำถามหรือว่า สงสัยตรงไหนเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Tekla Structure ก็ ทิ้งคำถามไว้ใต้โพสต์นะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างก็จะมาตอบให้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ Tekla Structure คืออะไร สวัสดีครับ